การปรบมือ
ออกมาใหม่
การปรบมือ
อัดได้สามวิเลย หกเจ็ดออกมาภายในเก้าวิ เสียงแดงดาดา ต้องลวงนอนแห่งมันถึงเห็นชัด เอาแรงๆเลย
เดี๋ยวครั้งแรกไม่เป็นครับครั้งแรกไม่เป็นเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องปกของนะ นี่ได้โชว์นี่แหละนี่แหละแม่งช่องนี้
เอาเวียนเลยนี่เลยเวียน เอาเอาอีกครับเบรกแอก
ไก่มึงร้องนะไก่
ไม่ได้ครับ
ลง YouTube น่ะลง Facebook นะมึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เห็นเป็นหลุยบินเลยไหม เอ๊ะเข้ามาในสนามแข่งครับ
<laughs>
ไอ้กู